ผู้ใดเนี่ย FC ลุงไลฟ์สดติ
ครับ
ที่ว่ามา อ่ะ นี่กัน ลูกสวัสดลูกสวัสดนี่ก็ เอาไปใส่ให้มันถึกทางเด้อ ไปใส่ให้มันถึกทาง ไปใส่พุทธคุณมันก็ด้านเมตตามหานิยมด้านโชคลาภด้านความรักนะ อย่าเอาไปใส่ผิดทางผิดทางก็หมายถึงว่า อย่าไปเล่นลูกเล่นผัวเล่นลูกเล่นเมียเขา <laughs> เล่นผัวเล่นเมียเขา ใส่ถูกทาง แต่ว่าพุทธคุณมันน่ะถ้า เฮาถือถ้าพุทธคุณถ้าเฮาถือดีๆเนี่ย บ่ไปเฮ็ดให้มันผิดเนี่ย พวกนี้ลูกพวกนี้มันแห้ง อานิสงส์มันแห้งนะ เพราะว่า มันปลุกเสกมาหลายครูบาอาจารย์ มันแห้งพร้อม อันนี้ คือว่าอย่าไปเล่นลูกเล่นเมียเขาให้อธิษฐานไปทางด้านโชคลาภหรือการค้าการขายเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองน่ะดีนะ เอาไปก็ให้ เธอเอาไปถือให้ผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินผู้ใดก็ ผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินเขาก็จะเอาเงินมาคืน
อืมสาธุครับ
ค้าขายก็ให้มีกำไรดีๆอ่ะสาธุสาธุอ่ะ
อ่า
เอาไปเฮ็ดเอา อันนี้ <laughs> อันนี้มันตายแล้ว
เออ
<laughs> อันนี้มันตายแล้ว
เออ
ของอันนี้ของลุงไลฟ์สด เอาไปแล้วลุงไลฟ์สดรักษาบ่ได้ก็เลยตาย
เออ เออ
เห็นบ่มึงเด้อนี่
ตาย <laughs> จบ
รักษาบ่ได้
เออ
เอาเคินว่าเอาไปเอาของครูบาอาจารย์ไป modify
เออ
ก็ตายแล้วก็
เรียบร้อยเลย
น้ำจันออกจากนี่เงินแห้งกระเป๋าเงินเด้อถ้าน้ำจันแห้งเงินก็แห้ง
อ่า ครับ โอเคโอเคครับ
<laughs> สาธุ แต่ปกติบ่แห้งดอกน้ำจันน่ะ
ถ้าว่าไปเฮ็ดอหย่างมันน่ะติ
แต่ว่าไปเฮ็ดหยังมันน่ะ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะนี่คือ กะลาตาเดียวนะฮะตอนนี้กำลังให้ช่างเขาลงอักขระนะฮะเดี๋ยวท่านพระอาจารย์โจจะนำมาปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมมีอยู่ลูกเดียวนะฮะใครสนใจก็ นะ รีบหมายตาหมายจองกันไว้นะฮะจับจองกันไว้นะฮะกะลาตาเดียวนะฮะนะ ก็หายากนะฮะพุทธคุณสูงนะครับนะโชคลาภนะฮะค้าขายร่ำรวยนะครับนะโอเคเนาะนะ แล้วในวัน ลงอุโบสถวันนั้นนะฮะก็คือ ท่านได้นำสร้อยกะลาตาเดียวนะฮะมันจะมีแบบเป็นไส้กะลานะก็คือท่านจะเจาะเอาผิวด้านข้างของกะลาตาเดียวนะมาทำเป็นสร้อยกะลาตาเดียวนะฮะเปิดให้บูชาก็เส้นละ 1,499 บาทนะฮะเส้นหนึ่งนะฮะแล้วก็ด้านล่างนะฮะก็จะเป็นลูกสวาทนะฮะลูกสวาทนะครับ มีลูกสวาทก็มี กระจับเงินกระจับทองนะฮะปลุกเสกนะในวันลงอุโบสถนะที่วัดใหญ่นะฮะ ส่วนนะตัวเลขที่เห็นนะฮะในขันน้ำมนต์นะฮะก็คือ จะเป็นแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดนี้นะฮะงวดวันที่1เดือน8นะฮะ2565เนาะนะก็ ท่านพระอาจารย์ก็บอกว่าจริงๆไม่อยากให้โฟกัสที่ขันน้ำมนต์นะฮะจริงๆนะท่านถ่ายส่งรูปมาผมบอกทำไมพระอาจารย์ ถ่ายไม่ น่าจะถ่ายใกล้ๆชัดๆหน่อยท่านบอกว่าไม่ใช่จุดไฮไลท์นะจุดไฮไลท์คือถ่ายให้ดูพิธีลงอุโบสถแล้วมันเห็นตัวเลขนะฮะก็คือ ทำหยดน้ำตาเทียนแล้วเป็นตัวเลขขึ้นมานะฮะนะซึ่ง เรามองดูก็จะคล้ายๆนะสำหรับนักเสี่ยงโชคนะนักแสวงโชคเนาะก็จะมี0นะฮะ นะตัวต่อไปก็จะเป็น4นะฮะนะ ตัวต่อไปก็จะเป็น5นะฮะนะ ก็คือพิจารณาดูหลายรอบแล้วก็จะเป็น045นะครับนะ บางคนบอกมองมุมนี้เหมือน095เลยเนาะนะอันนี้แล้วแต่นะฮะแล้วแต่สายตาใครสายตามันนะฮะนะก็ตามที่ผมเห็นคือผมสรุปตามเสียงนะที่เขาดูนะฮะแล้วก็ท่านพระอาจารย์โจก็บอกว่า045นะครับนะ045นะครับท่านผู้ชมนะก็ถ้าชอบนะก็รับข้อมูลไปนะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนะก็งวดนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันเด้อนะก็รับชมอย่างมีสตินะฮะร่วมลุ้นอย่างมีสตังค์นะครับสวัสดีครับ